ปวดหัว เวียนหัว เมื่อยตัวและปวดขมับ โรงพยาบาลไหน บ่ยอมรับเขาเลยต้องจับมาอยู่โรงพยาบาลประสาท
หมอเจ้าช่วยอีแม่กำเถอะลูกอีแม่มันหาว่าอีแม่นี่บ้าเจ้า
เพราะอะไรเลยครับ ลูกก็ถึงหาว่าคุณแม่น่ะเป็นบ้า
คือว่าอีแม่นี่ชอบกินไข่ต้มเจ้า
ก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ป้าหมอก็ยังชอบกินไข่ต้มเลยนะ
โอ้ถ้าอันก็ดีกับเจ้าเดี๋ยวหมอไปแอวบ้านอีแม่เนาะอีแม่ต้มหันเป็น6-7 ปิ๊บพุ่นถ้าบ่ปออีแม่จะต้มให้ใหม่เนาะหมอเนาะดีก่ะ
ปวดหัวแต่หนา อ่อนล้าไม่เหลือขนาดโครงการชีวิตผิดพลาดโรงพยาบาลประสาทมันถึงแน่นถนัด เพื่อนคิงไปปิดไฟบนปุ้นได้ก่อน
หืมบนดวงจันทร์นะกะ
เออ
โอ้ได้กะถ้ามันมีคันไดปาดจนแผวนะ
บ่จำเป็นเพื่อนกำเดียวฮะอย่าเปิดไฟฉายส่องขึ้นไปให้คิงขึ้นไปตัวแสงมันก็ได้หรอก
โอ้ฮาบ่ค่อยไว้ใจคิงบ่กำเดียวหาขึ้นไปได้ตื้อเกิงตื้อกลางคิงดับไฟสายเหียฮากะยวะลงมากะแม่งก็
เวรกรรม อันไหน โรคร้ายมากายมากัด จิตใจ เหินห่างต่างวัดมรสุมมาสัดยับคือเปิ้นเสียจิต
หมอครับลุงขอปรึกษาคุณหมอน้อยนะครับ
มีอะไรหรือครับลุง
คือว่าเมียลุงนะครับมีพฤติกรรมที่แปลกๆผิดมนุษย์มนาทั่วไปกว่ามันจะเป็นบ้าล่ะครับ
ทำอะไรแปลกๆยังไงหรือครับลุง
คือมันเอาหมูมาเลี้ยงในห้องนอนนะครับขี้เหี้ยเยี่ยวเหี้ยไปหมดเหม็นตึ้งเหม็นตึ้งลุงทนไม่ไหวแล้วครับ
แล้วคุณลุงไม่ลองเปิดหน้าต่างระบายอากาศบ้างหรือครับ
ทำอย่างนั้นก็บ่ไหวนะครับถ้าลุงเปิดหน้าต่างเป็ดไก่ที่ลุงเลี้ยงไว้มันก็จะบินออกไปเหี่ยหมดละครับหมอครับแม่นก็ครับ
เวรกรรม โอ้ยหนอ มอมอใจพอใจคิด เหินห่างกลัวเดินทางผิด ปลดมาใจคิดช่วยผมเถิดครับ
ม่วนนาดม่วนนาดเลยจำเบ็ดจังเอี้ยม่วนนาด
อ้าวนี่เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะหัวเราะเสียงดังลั่นเชียว
ผมกำลังจำเบ็ดครับหมอม่วนนาดเลย พอแล้วคิดเอ็มแล้วคิดเอ็มแล้ว
เออ เออท่าทางสนุกดีนี่หมอขอเล่นด้วยคนสิเผื่อจะได้ปลากลับไปกินที่บ้านบ้าง
เสียใจครับหมอผมจอมในถ้วยก๋วยเตี๋ยวยังเอี้ยนะยังเก่งก็จอมได้รถสามล้อสักกันนะเนาะถ้าว่าได้จกดีเปิ้นถึงจะได้รถไฟสักขบวนสองขบวน